สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง อี พี นี้จะมาชมความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงนวนครถึงสระบุรี บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ศูนย์จ่ายปูน ที พี ไอ เชียงรากน้อย สถานีรถไฟเชียงรากน้อย ตอนนี้ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ สี่ขีดสาม งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทางโดยรวม ยี่สิบสาม กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ที่ร่วมทุนกับบริษัท ไชน่าสเตทคอนสตรัคชั่น เอนจิเนียริ่ง ประเทศไทยจำกัด และบริษัท เอ เอส แอส โชชิเอส เอนจิเนียริ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยในสัญญาตัวนี้ได้มีการคืบหน้าไปอย่างมาก ล่าสุดแอดมินเพิ่งไปอัปเดตเมื่อช่วงเดือน ตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีบางช่วงที่อัปเดตไปแล้วเป็นอย่างมากนะครับสำหรับสัญญาตัวนี้ หลังจากที่มาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคม ตอนนี้พื้นที่น้องน้ำก็เริ่มหายไปนะครับสำหรับบริเวณนี้ เดือนพฤศจิกายน พอถึงช่วงทางโค้งตอม่อก็เริ่มเข้ามาใกล้ ทางรถไฟมากขึ้นเพื่อรับรัศมีโค้ง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรกโต๊ะโก่งกันเลยนะครับ เจอ จำกัดความเร็วช่วงเขตก่อสร้าง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จาก หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเทโค้งมายาวๆเลยเนาะ มาเจอจังหวะนี้ก็ เอียงไปได้เลยนะครับ สถานีรถไฟคลองพุทรา ตอนนี้ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ สี่ขีดสาม งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทางโดยรวม ยี่สิบสาม กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ที่ร่วมทุนกับบริษัทไชน่าสเตทคอนสตรัคชั่นเอนจิเนียริ่งประเทศไทยจำกัด และบริษัท เอ เอฟ เอส โชชิแอส เอนจิเนียริ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยสัญญาที่ สี่ขีดสาม นั้นก็มีความคืบหน้าไปอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่แอดมินมาล่าสุดเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก็รับชมกันยาวๆนับกับขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุงครับ วิ่งกันแบบยาวๆเลยนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวโครงการรถไฟความเร็วสูงก็จะย้ายฝั่งไปทางด้านขวามือทางตัวรถนะครับ เพื่อย้ายไปฝั่ง หลีกเลี่ยงของสถานีรถไฟบางปะอิน เริ่มมาฝั่งขวาของขบวนรถบ้างนะครับ ซึ่ง ยังอยู่ในช่วงของสัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วง นวนครถึงบ้านโพนะครับ อากาศยามเช้าที่แสงแดดที่สวยงามนะครับ บรรยากาศ ที่สดชื่นสักนิดนึงครับช่วงนี้ สถานีรถไฟบางปะอิน โดยในพื้นที่นี้เป็นของสัญญาที่ สี่ขีดสาม งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทางโดยรวม ยี่สิบสาม กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ที่ร่วมทุนกับบริษัท ไชน่าสเตท คอนสตรัคชั่น เอนจิเนียริ่ง ประเทศไทย จำกัด และบริษัท เอ เอส แอส โจจิแอส เอนจิเนียริ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท สถานีรถไฟบ้านโพ ตอนนี้ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง อยู่ในพื้นที่สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ โดยในสัญญาที่ สี่ สาม นั้น เป็นงานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทางโดยรวม ยี่สิบสาม กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ที่ร่วมทุนกับบริษัทไชน่าสเตท คอนสตรัคชั่น เอนจิเนียริ่ง ประเทศไทยจำกัด และบริษัท เอ เอฟ เอส โจชิแอส เอนจิเนียริ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยในพื้นที่แถบนี้ในเป็นอีกหนึ่งสัญญาที่มีความ คืบหน้าไปได้อย่างรวดเร็วมากทีเดียว มาชมโค้งรถไฟทางด้านนี้บ้างนะครับ โค้งบ้านม้านะครับ ขบวนที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ สี่ขีดห้า งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับ ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทางโดยรวม สิบสามจุดสาม กิโลเมตร สถานีรถไฟบ้านม้า รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีรถไฟอยุธยา ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทบุญชัยพาณิชย์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท เบื้องต้นจะเข้าพื้นที่ในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ สำหรับสัญญาที่ สี่ขีดห้า ถึงว่าทำไมฝุ่นเยอะนะครับ สถานีรถไฟมาบพระจันทร์ตอนนี้ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางโคกสลุง อยู่ในพื้นที่สัญญาที่ สี่ขีดหก งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับ ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทางโดยรวม สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัท ยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งสัญญาที่ สี่ขีดหก นั้นได้วางศิลาฤกษ์แล้วนะครับ ซึ่งในรอบตุลาที่ผ่านมาก็มีการเข้าพื้นที่แล้วนะครับ สำหรับสัญญาที่ สี่ขีดหก นี้ สถานีรถไฟหนองกรวย ตอนนี้ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ สี่ขีดหก งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทางโดยรวม สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท โดยในสัญญาตัวนี้สัญญาที่ สี่ขีดหก ผู้รับผิดชอบโครงการได้เข้าพื้นที่แล้วนะครับก็อัปเดตไปได้มากเลยในครั้งที่แล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ อีกสักครู่หนึ่งกับขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสลุง กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟสระบุรีแล้วนะครับ บริเวณนี้เป็นของสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับ ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทางโดยรวม สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีสระบุรี และปรับปรุงสถานีแก่งคอย ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัท ซีวิลเอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทสถานีรถไฟสระบุรี
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีสระบุรีที่นี่สถานีสระบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่เก้าสองหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีโคกสลุงโปรดทราบนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของส่วนรวมผู้โดยสารโปรดงดสูบบุหรี่และงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์บนขบวนรถเพื่อความปลอดภัยในระหว่างการเดินทางผู้โดยสารงดยืนและนั่งระหว่างข้อต่อของขบวนรถและบันไดทางขึ้นลงเพราะอาจจะได้รับอันตรายที่เกิดจากขบวนรถได้ค่ะ
ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามในคลิปนี้ และติดตามคลิปในอีพีต่อไป สวัสดีครับ